ค่ะนิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลัง จะนำน้ำนะคะ ไปถวายท่านเจ้าคุณนะคะเจ้าคณะ จังหวัดเนาะ ที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะคะ อันนี้เป็น โควต้าของน้องปุ๊กนะคะปวริศา ก้อนศรีนะคะ หัวหน้า ฝ่ายอำนวยการนะคะ สวนสัตว์อุบลราชธานีนะคะน้องปุ๊กนะคะปวริศาก้อนศรีนะคะ น้ำแมกเนติกในโควต้าของท่านก็ได้มามอบที่นี่นะคะช่วง วันเข้าพรรษานะคะของท่านเจ้าคุณนะซึ่งจริงๆก็มีหลายจุดนะคะแต่ว่าท่านก็นำน้ำของสวนสัตว์นะคะ อุบลซูนะคะ ไปด้วยนะคะ เพื่อ จะ ถวายกับ ท่านเจ้าคุณนะคะ ก็หลายแพ็คอยู่นะประมาณ9แพ็คแต่ของเราเนี่ยคือ19นะคะ ก็ นี่เป็น อัปเดตการทำงานเนาะ ของพวกเรานะคะกำลังจะเดินทางนะคะ จะเดินทางไปนะคะ ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า รอนะคะ รอให้ แบ่งอะไรนะอินทผลัมเนาะ กำลังแบ่งอินทผลัมนะคะ เข้ามาแล้ววันนี้ ดอกบัวอยู่ที่ร้านเนี่ยนะ มีอยู่ดอกเดียวนะ แล้ววันนี้ทำไมเขาบานแบบนี้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวพี่น้องดู <laughs> น่ารักนะแต่ดูดิ บานครึ่งนึง จะบานหมดก็ยังไม่หมดนะยังไม่ทันหมดเวลาก็มั้งนะ <laughs> ก็น่ารักดีนะ <laughs> ดอกบัวทั้งตูมทั้งบานนะคะอยู่ในนี้นะคะก็ตอนนี้กำลังนะคะกำลังจัดนะคะ จะเตรียมเรื่อง อินทผลัมใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม ฝากพี่หมิงนะคะนี่ เนี่ยหัวหน้าเนี่ยโฉมหน้าของ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการสวนสัตว์ของเรานะคะน้องปุ๊กปวริศานะคะก้อนสีค่ะใช่ใช่ค่ะรีบ
เอาไว้นี่ก่อนค่ะเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
ค่ะเดี๋ยวไม่มีที่นั่งเนาะตอนนี้เสร็จแล้วเราก็พักคลิปไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยพบกันนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปุ๊กน่ารักเนี่ยคนน้องปุ๊กนี่แหละทำให้มีการเราไปจะจับฉลากเนาะติดตั้งเครื่องที่นครพนม <laughs> ตอนนั้นบอกว่าโอ้เอาบุญมาฝากทุกคนภูดินก็ใช่ค่ะที่นครพนมนี่ก็ไปจับฉลากนะพาว่าพี่ไปเลยไปกับหนูไปเป็นเพื่อนหนูเลยแล้วก็ไปจับฉลากที่จังหวัดนครพนมเลยนะคะ จะเอามาเผื่อจากแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราเดินทางก่อนนะคะสวัสดีค่ะ